สวัสดีครับวันนี้พบกับแตกดังโป๊อีกแล้วนะครับตอนนี้เวลา 9:30 นนะครับ 9:31 นนะครับผม ทีนี้เราจะมาวางแผนทองคำกันนะครับโดยใช้ การตี channel ของ Time Frame Week นะครับผม ตี channel ของ Time Frame Week เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับแผนอันนี้แผนเดิมนะครับผม ทีนี้ก็ราคาได้วิ่งขึ้นมาแล้ว ลงไปชนแนวรับ แนวรับสำคัญนะครับก็เด้งขึ้นมา ทีนี้เด้งขึ้นมาแล้วไปไหนต่อนะครับเราก็จะมอง ลึกๆเข้าไปอีกทีหนึ่งก็คือ time frame วัน1วันนะครับผมใน1วันนะครับ แล้วเราก็ลองซูมไปที่4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงเห็นอะไรบ้าง4ชั่วโมงเห็นแนวรับสำคัญก็คือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้2แนวนะครับตรงนี้2แนวนั่นหมายความว่า แนวรับ กลายเป็นแนวต้านนะครับผมแล้วก็มีช่วงของกรอบราคาอยู่ตรงนี้ ซึ่งกรอบราคาตรงนี้เราจะใช้ฟิโบนัชชีในการวัดนะครับผม เราจะใช้ฟิโบนัชชีในการวัดว่ามันจะอยู่ในช่วงไหนของ ฟิโบนัชชีนะครับผม ก็ตรงนี้เนาะกรอบนี้เนาะ แล้วก็ใช้ฟิโบนัชชีในการกางนะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าเอาทั้งไส้เลยนะครับก็เป๊ะพอดี อยู่ในโซน50พอดีเป๊ะนะครับผม ฟิโบนัชชีอยู่ในโซน50ทีนี้ความหมายของ มันบ่งบอกถึงอะไรถ้ามันไม่ผ่านราคากลางของกล่องนี้ราคาก็จะต้องดิ่งลงมาตรงนี้ใช่ป่ะครับ แล้วทีนี้ถ้ามันไม่ผ่านนะ ทิ้งไส้มันก็จะดิ่งลงมาแต่ทีนี้ อีกแผนหนึ่งก็คือถ้ามันยืนราคาได้มันก็จะวิ่งขึ้นไป ราคาก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ในช่วงนี้1765เพราะว่ามันมีโซนแนวต้านอยู่ตรงนี้แนวต้านเดิมของมันนะครับ โซนนี้เนาะ โอเคทีนี้เราก็จะมอง sell ก่อนเราจะมอง sell ก่อนเราจะเล่นแผนนี้ก่อนว่าราคาจะ reject กลับมาได้หรือเปล่านะครับโดยเรากลับไปที่ โอเคตรงนี้นะครับผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับผม ก็ให้มองไปที่1ชั่วโมงก่อนนะครับ ให้มองไปที่1ชั่วโมงและทีนี้ก็ ผมตีแนวรับแนวต้านไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอหาก่อน ตรงนี้ แนวรับแนวต้าน นี่คือกรอบสีแดง เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่ เส้นสีแดงเป็น ราคากลางของกรอบนะครับผม จะเป๊ะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคได้แล้วเนาะ เอาตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง ตีไว้โอเคเป๊ะดิ ตีไว้ นะครับ ตอนนี้ราคาก็ได้วิ่งมาอยู่ในกรอบนี้ ครับผมกรอบนี้ เนาะเอากรอบนี้ละโอเคแล้วก็วิ่งมา ดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ เราบอกว่าราคาจะได้ชนต้านนะครับผมซึ่งเป็น แนวรับเก่านะครับซ้ายมือนะครับนี่ซ้ายมือ2กล่องแล้วนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำอะไรได้นะครับผมเราก็จะมอง sell ก่อนว่าราคาจะ reject ไหมนะครับ ในการเทรดสั้น เราขอซูมไปที่15 นาทีเนาะ15 นาทีก็ มองไปก็คือเป็น trend line แบบนี้โอเค เป็น trend line แบบนี้ เป็น trend line เสร็จปุ๊บ คิดก่อน เลย50ไป ตรงนี้นะครับเจอซ้ายมือตรงนี้พอดีที่เรา บอกไว้เมื่อกี้นะครับผม ผมกด sell ไปแล้วไปที่ time frame 5 นาที 5 นาทีก็กำลังอยู่ในช่วง retest นะครับสร้างแนวรับแนวต้านของตัวเองอยู่ใน trend line เล็กๆนะครับผม อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ยังสร้างอยู่แล้วทีนี้เราจะเข้า sell เราจะมองตรงไหนได้ก็คือรอราคา ให้หลุดกรอบตรงนี้มาเราถึงจะ sell นะครับ รอราคาให้มันหลุดกรอบตรงนี้มาเราถึงจะ sell แต่ในนี้ผมเข้าไปแล้วนะครับผม ไปที่1 นาที 1 นาทีเมื่อกี้ทำไมผมเข้าเพราะว่าราคามัน break trend เล็กของมันมาแล้วทีนี้มันสร้าง trend line แบบขาลง แบบนี้ผมก็เลยเข้าไปนะครับผม เนี่ยแบบเนี้ยผมก็เลยเข้าไป แต่ถ้าราคาเบรกกล่องนี้นะกล่องเอาแบบไหน ถ้าราคามันเบรกกรอบนี้ไปอ่ะผมก็จะ cut ทิ้งแล้ว เนี่ยผมมี SL เรียบร้อย เลย1756ไปผมก็จะ cut ทิ้งนะครับตอนนี้รอดูก่อนถ้าวิ่งอยู่ในกรอบก็ปล่อยมันวิ่งไปก่อนนะครับผมเพราะ ในทางแผนใหญ่ของเราก็คือมันไม่ผ่านนี้50นะครับผมแต่ว่าถ้าดูเยอะๆดูภาพรวม วอลลุ่มการซื้อมันเยอะมากนะครับผมแท่งยาวใหญ่ หนาตึบนะครับผม โอเคนะครับก็เซลไปแล้วติดลบแล้วนะครับ รอดูยาวๆนะครับผม หรือว่าอีกแผนหนึ่งก็คือ ถ้าจะเข้าให้เร็วกว่านั้นก็คือรอมันหลุด trend line ตรงนี้ รอหลุด trend line ตรงนี้ก่อน รอหลุด trend line นี่แล้วก็เข้า sell ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตรง 1752 อีกทีหนึ่งว่ามันจะเด้งกลับหรือเปล่า ถ้าเด้งกลับแล้วก็ออกก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้แตกดังโป๊ะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดี